สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Ride with T ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของรถมอเตอร์ไซค์ทุกสไตล์ ทั้งรีวิวข้อมูลราคาประสบการณ์ใช้งานจริง และมุมมองที่ตรงไปตรงมาให้ทุกคนได้ตัดสินใจกันแบบง่ายๆ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมารู้จักหนึ่งในรถ naked bike ที่นิยมที่สุดในไทยตอนนี้ รถที่หลายคนเรียกว่า fighter รุ่นเล็กแรงเกินตัวดุดันเกินพิกัดและดีไซน์ล้ำไม่แพ้รุ่นใหญ่นั่นก็คือ Yamaha เอ็ม ที สิบห้า สำหรับใครที่กำลังเล็งรถไซส์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรระดับพรีเมียมเน้นดีไซน์ดุเท่ขี่สนุกและมีเทคโนโลยีที่ใส่มาแบบจัดเต็ม บอกเลยว่า เอ็ม ที สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณต้องไม่พลาด และในวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักรถคันนี้แบบลึกที่สุด ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะระบบต่างๆ การใช้งานจริงความคุ้มค่า และแน่นอนราคาอัปเดตล่าสุดในไทยพร้อมวิเคราะห์ว่าคุ้มกับเงินที่จ่ายหรือไม่ เหมาะกับใครและควรซื้อหรือไม่ เรามาเริ่มกันด้วยดีไซน์ที่ถือเป็นจุดเด่นของ เอ็ม ที สิบห้า ตั้งแต่เปิดตัวมันก็คือความดุดันที่เป็นเอกลักษณ์ในสไตล์ Master of Torque หน้าไฟแบบ Predator ที่ใครเห็นครั้งแรกก็ต้องเหลียวมอง เพราะมันมีความดุสง่าและล้ำสมัยในแบบที่รถเล็กน้อยรุ่นจะทำได้ ตัวไฟหน้ารูปทรง Predator Eye พร้อมไฟโปรเจคเตอร์เลดที่ส่องสว่างมาก และให้ลุคที่เหมือนสัตว์นักล่ากำลังจ้องเหยื่อ คือเป็นดีไซน์ที่เหมือนยก ดี เอ็น เอ ของ เอ็ม ที ศูนย์สาม และ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด มาย่อส่วนให้ลงตัวมาก ด้านข้างของรถมีความโฉบเฉี่ยวสปอร์ตและตัวถังที่ค่อนข้างเพรียวทำให้รถดูคล่องตัวแต่ยังคงความล้ำสมัยไว้ได้ดี เฟรมที่ใช้คือ Delta Box ซึ่งเป็นเฟรมที่ยามาฮ่าใช้ในหลายรุ่น และเป็นเฟรมที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ช่วยให้การควบคุมและเข้าโค้งมีความมั่นคงกว่ารถในคลาสเดียวกันหลายรุ่น โช้คหน้าแบบ upside down สีทองซึ่งไม่ใช่แค่สวยแต่ยังให้ความรู้สึกแน่นหนึบทำให้ขับสนุกมากในโค้งหรือถนนที่มีหลุมบ่อ ตำแหน่งแฮนด์ของ เอ็ม ที สิบห้า เป็นแฮนด์บาร์กว้าง นั่งสบายขี่ในเมืองคล่องมาก ไม่ต้องก้มเยอะเหมือนสปอร์ตทำให้เหมาะสำหรับใช้งานประจำวันหรือวิ่งในซอยเล็กๆ การมุดรถติดทำได้ดีเบาะนั่งเป็นแบบ สอง ตอนแต่รูปทรงออกแบบให้เท่คล้ายรถ street fighter รุ่นใหญ่แต่ก็ยังนั่งสบายและผู้ซ้อนก็ไม่ได้ลำบากจนเกินไป ในส่วนของเครื่องยนต์ เอ็ม ที สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบ วี วี เอ หรือ Variable Valve Actuation ซึ่งเป็นระบบวาล์วแปรผันที่ยามาฮ่าใส่มาเพื่อให้กำลังในรอบต้นและรอบปลายดีทั้งคู่ คือถ้าขี่ช้าๆในเมืองก็มีแรงต้นพอขี่ฉิวสบายแต่ถ้าต้องการเร่งแซงก็ยังมีพลังรอบปลายให้ใช้งานได้ ไม่เหมือนเครื่องยนต์แบบเดิมที่จะแรงต้นแต่ปลายหาย หรือปลายดีแต่ต้นอืด เครื่องตัวนี้ให้พลังสูงสุดประมาณ สิบเก้า แรงม้า ซึ่งถือว่าแรงมากในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร และแรงบิดก็สูงทำให้ เอ็ม ที สิบห้า เป็นรถที่ขี่สนุกมาก โดยเฉพาะช่วงออกตัวหรือช่วงเร่งแซง เครื่องยนต์ตอบสนองเร็วช่วยให้รู้สึกว่ารถเบากว่าและคล่องกว่าหลายรุ่นในตลาด อัตราเร่งของ เอ็ม ที สิบห้า ถือว่าโดดเด่น ถ้าเทียบกับรถไซส์เดียวกันการเข้าเกียร์ก็นิ่มเพราะมี Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้คันคลัตช์เบาไม่ต้องออกแรงเยอะและยังลดแรงสะบัดเวลาลดเกียร์ทำให้ผู้ขี่มือใหม่สามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้นและขี่ได้นุ่มขึ้นไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือออกต่างจังหวัด ในด้านช่วงล่าง เอ็ม ที สิบห้า ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ดีที่สุดในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ช่วงล่างหน้า upside down ทำให้รถนิ่งมากเวลาเจอถนนไม่เรียบหรือเข้าโค้งแรงๆ ส่วนด้านหลังใช้โช้ค mono sub tank ที่ให้ feel นุ่มแต่ไม่ยวบทำให้รู้สึกมั่นคงเวลาเข้าโค้ง ความสมดุลดีมาก แม้จะขี่ด้วยความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในระยะทางไกล ถ้าคุณเป็นคนชอบออกทริปเล็กๆ เอ็ม ที สิบห้า ก็รองรับได้สบาย ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง แม้จะไม่มี เอ บี เอส ขึ้นอยู่กับสเปคของแต่ละปี แต่เบรกตอบสนองดีจับตัวดีและให้ความมั่นใจแต่ถ้าคุณต้องการความปลอดภัยสูงสุด คุณอาจจะต้องดูรุ่นที่มี เอ บี เอส หรือรออัปเดตในอนาคตอีกอย่างที่หลายคนชอบคือระยะเบรกที่สั้นและควบคุมง่าย ทำให้ขี่ในเมืองได้มั่นใจมากขึ้น ในส่วนของเรือนไมล์ เอ็ม ที สิบห้า ใช้เป็นดิจิตอล Full แอล ซี ดี แสดงผลครบเช่นความเร็วรอบเครื่องระยะทางอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเกียร์และยังมาพร้อมไฟ shift light ที่ช่วยบอกจังหวะเปลี่ยนเกียร์ให้ขี่ได้มันยิ่งขึ้น หน้าจอชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ดีไซน์ทันสมัยเหมือนรถรุ่นใหญ่ มาถึงเรื่องความประหยัดน้ำมัน เอ็ม ที สิบห้า ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดมากใช้น้ำมันได้ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตร ลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขี่ ซึ่งถือว่าประหยัดสำหรับรถที่มีแรงและ feel สปอร์ตแบบนี้ ถังน้ำมันขนาด สิบจุดสี่ ลิตรสามารถวิ่งได้ไกลกว่า สามร้อย กิโลเมตร ต่อหนึ่งถังเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางแต่ยังอยากได้รถเท่ๆขี่สนุก ประสบการณ์การขับขี่จริงถือว่า เอ็ม ที สิบห้า เป็นรถที่ขี่ง่ายมากโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเริ่มขี่รถคลัตช์หรือคนที่อยากได้รถใหญ่แต่ยังไม่พร้อมไปถึง สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรขึ้นไป เอ็ม ที สิบห้า คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากเพราะให้อารมณ์สปอร์ตขี่สนุกกำลังเหลือเฟือช่วงล่างมั่นคงและดีไซน์เท่มากจนหลายคนเข้าใจผิดว่าขี่รถ สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร การควบคุมในเมืองคือจุดเด่นที่สุดของรถคันนี้ คล่องตัวมุดง่ายน้ำหนักเบาหันซ้ายขวาในซอยแคบได้สบายไม่รู้สึกเกะกะเวลาเจอรถติดก็ไม่ได้ทำให้เหนื่อยเกินไป และพอเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมาก ก็ยิ่งเหมาะสำหรับคนทำงานนักศึกษาหรือคนที่ต้องการใช้รถทุกวัน แต่แน่นอนว่ารถทุกคันก็มีจุดที่ต้องพิจารณา เอ็ม ที สิบห้า ก็เช่นกันหลายคนมองว่าตัวเบาะแอบแข็งนิดหน่อย ถ้าขี่ไกลเกิน สองร้อย กิโลเมตร อาจรู้สึกล้าและการไม่มี เอ บี เอส ในบางรุ่นก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายคนอยากให้มี ส่วนลมปะทะจากข้างหน้าจะเยอะเพราะเป็นรถ naked แต่ข้อดีคือขี่สนุกเพราะรับ feel ลมเต็มๆ เรื่องความคุ้มค่าถือว่า เอ็ม ที สิบห้า เป็นรถที่คุ้มราคามาก ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ระดับพรีเมียม ช่วงล่างดีมากเครื่องยนต์แรงและทันสมัย feel การขับขี่สปอร์ตและภาพรวมที่ถ้าใครกำลังหา หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรระดับพรีเมียมก็ยากที่จะมองข้ามรุ่นนี้ได้ มาถึงราคากันบ้าง Yamaha เอ็ม ที สิบห้า ราคาในประเทศไทยปัจจุบันอยู่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท อาจแตกต่างเล็กน้อยตามโปรโมชั่นและภาษีของแต่ละพื้นที่ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มกับสิ่งที่ได้อย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคุณภาพของช่วงล่างและดีไซน์ที่แทบไม่ต่างจากรถระดับ สามร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและขี่เพื่อความสนุก ไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานหรือออกทริปเล็กๆ เอ็ม ที สิบห้า คือรถที่ตอบโจทย์มากเพราะมีความครบในทุกด้านสมรรถนะดีประหยัดดีไซน์โดดเด่นและเป็นรถที่ขี่สนุกมากที่สุดรุ่นหนึ่งในคลาสนี้ ท้ายสุดนี้ใครที่สนใจ Yamaha เอ็ม ที สิบห้า ก็ลองไปดูตัวจริงที่ศูนย์ Yamaha ใกล้บ้านได้เลยรับรองว่าเมื่อได้เห็นคันจริงจะยิ่งรู้สึกว่ารถคันนี้มันเท่และแปลกต่างว่าที่เห็นในภาพหลายเท่า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Ride with T แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ